สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะคะกับใบงานออนไลน์นะคะใน website liveworksheets นะคะ ก็ขออนุญาตหั่นเป็น สอง อี พี นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อหามันจะยาวเกินไปเนาะเพื่อความสะดวกในการดูนะคะ แล้วก็ความสะดวกในการหาตัวอย่างการทำใบงานด้วยนะคะ ขอหั่นออกเป็น สอง อี พี อี พี แรกนะคะเราได้ รู้จักนะคะกับใบงาน Live Worksheet เนาะในแบบพิมพ์ตอบนะคะ แบบตัวเลือกที่เลื่อนลงนะคะ แบบกดตอบจากตัวเลือกนะคะ แบบกล่องเช็คถูกผิดเนาะ แล้วก็แบบลากเส้นจับคู่นะคะ แล้วก็แถมไปด้วยแบบยกแล้วก็วางนั่นเองนะคะ เป็น หก หัวข้อนะคะที่ได้แนะนำให้คุณครูไปนะคะ เดี๋ยว อี พี ที่สองนะคะ จะมาพูดถึงลูกเล่นต่างๆนะคะ ที่เหลือเนาะ ก็จะมี แบบกดเพื่อฟังนะคะ ก็คือกดเพื่อให้ระบบอ่านให้ผู้ทำใบงานฟังเนาะ แล้วก็แบบกดเพื่อให้นักเรียนพูดนะคะ พอนักเรียนพูดออกมาแล้ว ระบบก็จะฟังเสียงที่นักเรียนพูดออกมาเป็นประโยคนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือแบบเพิ่มคลิป YouTube นะคะ ก็เป็นคลิปที่ให้นักเรียนเล่นได้บนใบงานออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ น่าสนใจมาก ส่วนแบบสุดท้ายนะคะก็คือแบบเพิ่มคลิปเสียง เอ็ม พี สาม ค่ะเออน่าสนใจทุกรูปแบบเลยนะคะ และใน อี พี นี้นะคะก็จะมีวิธีการตั้งค่าใบงานนะคะ ตั้งค่าอย่างไรให้นักเรียนทำใบงานของเราให้ง่ายที่สุดนะคะ สะดวกที่สุด สะดวกทั้งกับนักเรียนนะคะ แล้วก็สะดวกทั้งกับคุณครูนะคะ ติดตามได้ใน อี พี ที่สอง กับใบงานออนไลน์บน website liveworksheet ได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะไปต่อกันที่แบบถัดไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เหลือ ประมาณ สี่ รูปแบบแล้วเนาะ อ่ะนะคะ ต่อมาคือแบบที่เจ็ดเลยนะคะ ก็คือแบบกดเพื่อฟังนั่นเองนะคะ Get start กันเลยเนาะ แบบกดเพื่อฟังนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่หมายถึงนะคะ จะมีสัญลักษณ์ให้นักเรียนกดเนาะ แล้วก็ถ้านักเรียนกดแล้วเนี่ยนะคะ จะมีเสียงจากใบงานนะคะ ออกมาให้นักเรียนได้ยิน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าจะใช้คำสั่งแบบไหน คุณครูสามารถดูตัวอย่างใบงานได้ที่ ลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวจะอัปโหลดไว้ให้นะคะ ในการในฟังก์ชันกดเพื่อฟังเนาะ ก็คุณครูจะต้องเตรียมใบงานนะคะ ที่มีสัญลักษณ์ไว้แบบนี้ด้วยเนาะ นักเรียนจะได้ทราบว่าควรจะกดตรงไหนเพื่อให้มีเสียงออกมานะคะ เราใส่กล่องที่ให้ จากนั้นนะคะ เราจะคุมกล่อง ครอบบริเวณที่ให้นักเรียนกดเหมือนเดิมนะคะ ให้พอดีพอดีเนาะกับขนาดที่ไอคอนที่เราทำมา จากนั้นนะคะคำสั่งที่เราจะพิมพ์นะคะ ก็คือคำสั่งคำว่า listen นั่นเอง Listen นะคะ แล้วก็ใส่จุดสองจุดเหมือนเดิมเนาะ จากนั้นนะคะคำที่ต่อท้ายจุดสองจุดนะคะ จะเป็นคำหรือเป็นประโยคเนาะที่เราต้องการจะให้ที่เราต้องการจะให้ระบบนะคะ อ่านให้นักเรียนฟังนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างอันนี้เนาะของเราก็จะใส่คำว่า ant ไป นี่นะคะ เดี๋ยวลองวาดกล่องถัดมารออ่ะทีนี้นะคะ ระบบเขาจะเด้งขึ้นมาถามเนาะว่าที่ให้ให้ระบบเขาอ่านคำเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะให้เป็นคำภาษาอะไรเนาะหรือว่าสำเนียงอะไรนะคะเนี่ยข้อจำกัดนิดนึงนะคะก็คือเขาไม่ได้รองรับการอ่านภาษาไทยให้นักเรียนเนาะเราก็อาจจะเหมาะกับใบงานที่เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีภาษาอังกฤษสองสำเนียงนะคะ ให้เลือกแล้วแต่คุณครูเลยนะคะสมมติเราเลือกนี้ก็เซตให้เป็นสำเนียงนี้ทั้งใบงานเลยก็ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ อาจจะลองฟังก่อนก็กด preview ได้นะ นี่นะคะนะคะ ถ้าถ้าสมมติคำสั่งมันขึ้นแล้วเนาะก็จะขึ้นเป็นรูปลำโพงให้แบบนี้นะคะ นี่นะคะอ่ะโอเค แสดงว่าเราเขียนคำสั่งถูกต้องนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กับกล่องอื่นๆเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้นะคะอาจจะลอง preview อีกที นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนาะระบบเขาก็ให้นักเรียนฟังแค่นั้นนะคะ เราอย่าลืมสร้างส่วนที่เป็นคะแนนเนาะ อันนี้นะคะ เราก็คุณครูพิมพ์เป็นตัวเลือกมานะคะ ให้นักเรียนเลือกตอบ อันนี้ก็จะต้องผสมผสานนะคะ ระหว่างคำสั่งคำสั่งของใบงานเนาะที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ก็คือแบบเลือกกดตัวเลือกนะคะ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันเสริมก็คือแบบฟังเข้าไปเท่านั้นเองแต่ส่วนที่เป็นคะแนนจริงๆเนาะคือส่วนที่เราต้องการให้นักเรียนตอบตรงนี้นะคะ ก็คือแบบ select ใช่ไหมเราเรียนไปแล้วเนาะนี่นะคะ select ก็คือกดตรงนี้หมายถึงผิด กดตรงนี้หมายถึงถูกนะคะ แล้วก็ตอบให้ครบเนาะอย่างอันนี้ถ้าเลือกคำนี้หมายถึงผิดอ่ะเราก็ตอบไป no นะคะ จากนั้นก็วางเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ประมาณนี้ลอง preview ดูนะคะ ใช้สลับกันระหว่าง edit กับ preview เนี่ยแหละนะคะ เห็นไหมก็จะเป็นกล่องให้นักเรียนเลือกแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนเลือกคำที่เราต้องการให้เขาตอบเนาะ ระบบก็จะตรวจให้ว่าถูก นะคะ กดฟังได้ทุกอัน จากนั้นเซฟเลยนะคะ
ค่ะ เมื่อเซฟเสร็จแล้วนะคะ ก็กด Open Worksheet เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นหน้าใบงานเนาะที่พร้อมที่จะให้นักเรียน ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูลองเช็คใบงานอีกรอบนึงก็ได้เนาะ ลองกดฟังให้ครบทุกช่องนะคะ แล้วก็กดตอบว่าคำตอบถ้าเฉลยเนี่ยจะเป็นไปตามที่เราเซตไว้หรือเปล่านะคะ กด Check my answer เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะก็โอเคแล้วนะคะ เป็นไปตามที่เราพิมพ์เฉลยไว้นะคะ พิมพ์คำสั่งไว้เสียงออกครบทุกอันเนาะ โอเคนะคะ ถือว่าใบงานนี้ก็พร้อมที่จะส่งให้นักเรียนได้ทำแล้วค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ใบงานแบบถัดไปกันเลยนะคะ ก็เป็นแบบกดเพื่อให้นักเรียนพูดเนาะ แล้วระบบนะคะ ก็จะสามารถฟังเสียงนักเรียนออกมาได้นะคะ หลังจากที่ฟังเสียงแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะแปลงออกมาเป็นประโยคได้นะคะ ซึ่ง ในฟังก์ชันนี้นะคะ จะรองรับการฟังภาษาไทยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูลองดูตัวอย่างใบงานเนาะที่เราได้ยกตัวอย่างมานะคะ อย่างอันนี้นะคะก็เป็นเกมทายจังหวัดจากภาพนะคะ ก็ให้นักเรียนลองพูดชื่อจังหวัดออกมาเนาะ จากนั้นนะคะ ระบบเขาก็จะแปลงสิ่งที่นักเรียนพูดนะคะ ออกมาเป็นประโยค นักเรียนไม่สามารถพิมพ์ได้นะคะ ต้องพูดให้ถูกต้องเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเซตยังไง อย่างแรกนะคะ เราก็ทำกล่องพิมพ์ชื่อเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นตรงบริเวณที่ว่างไว้เนาะ เราก็จะใส่คำสั่งนะคะ ซึ่งคำสั่งที่จะให้ระบบฟังนักเรียนเนาะ ก็จะเป็นระบบ คำสั่งคำว่า speak นะคะ ใส่ สอง จุดเหมือนเดิม จากนั้นนะคะ คำที่จะใส่ไว้ข้างหลัง สอง จุดเนาะ ก็จะต้องเป็นคำนะคะ ที่คุณครูต้องการจะให้ระบบเขา ตรวจว่าเป็นคำนี้นะคะ ถึงถูก อ่ะ อย่างอันนี้นะคะ ใส่เฉลยไปว่ามุกดาหารนะคะ นักเรียนก็จะต้องพูดคำว่ามุกดาหารเท่านั้นนะคะ ระบบถึงจะตรวจว่าถูก ค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบเขาก็จะถามเราเนาะว่าที่พิมพ์ไปว่า speak เมื่อสักครู่นี้นะคะ จะให้ระบบเขาฟังเป็นภาษาอะไรนะคะ เราก็เซตเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราลอง preview ดูเนาะ ถ้าเรากดปุ่ม preview นะคะ เราก็พูดคำอะไรออกมาก็ได้นะคะ ในภาษาไทยเนาะ เขาก็จะ ขึ้นออกมาเป็นประโยคตามที่เราพูดนะคะ ซึ่งเราต้องพูดคำว่ามุกดาหารเท่านั้นนะคะ มันถึงจะตรวจให้ว่าถูก ถ้าเราพูดเป็นคำอื่นนะคะ เขาก็จะไม่ได้ตรวจให้ว่าถูกนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการใช้ฟังก์ชัน speak ค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองกลับไป edit ใบงานต่อให้เสร็จเนาะ ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเรา เขียนคำสั่งเรียบร้อยครบทุกช่องแล้วนะคะ ก็ลองดูที่ preview ดูเนาะ อย่างอันนี้นะคะ ลองกดที่สัญลักษณ์ไมค์นะคะ แล้วพูดคำอะไรก็ได้ดูนะคะ อย่างอันนี้นะคะ พูดคำว่าสวัสดีค่ะนะคะ ระบบเขาก็จะอ่านออกมาเป็นคำว่าสวัสดีค่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรากดเพื่อส่งนะคะ อย่างช่องเนี้ยก็จะตรวจว่าผิดนั่นเอง เพราะเราไม่ได้พูดคำว่ามุกดาหารนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกลไกนะคะของวิธีการตรวจนะคะ ด้วย ลูกเล่นนะคะของ Speak นั่นเองค่ะ คุณครูลองนำไปปรับใช้นะคะกับใบงานของคุณครูได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะต้องไม่ลืมนะคะ ปรับขนาดฟอนต์เนาะให้มีขนาดที่ใหญ่พอดีนะคะ ที่นักเรียนจะสามารถมองเห็นได้นะคะ เมื่อนักเรียนทำผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเอง พอเราปรับเสร็จแล้วนะคะ ก็เซฟได้เนาะเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ keep private ไว้นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อใบงานให้เรียบร้อยนะคะ
มุกดาหาร กำแพงเพชร ปราจีนบุรี แม่ฮ่องสอน สมมุติลองแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมก็จะถูกต้องโหแสดงว่าแบบนี้ก็ใช้เก็บคะแนนเนาะได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สนุกด้วยนะคะอ่ะลองดูนะคะ อันนี้เป็นแบบคำสั่งฟังเนาะก็คือให้นักให้ระบบฟังเสียงจากนักเรียนนะคะ แล้วเขาก็จะแสดงคำตอบออกมาเนาะซึ่งถ้าคำตอบมันตรงกับที่เราเซตไว้นะคะ เขาก็จะตรวจให้ว่าถูกนั่นเองเอาละค่ะ มาถึงสองหัวข้อสุดท้ายนะคะ ที่จะมาแนะนำให้คุณครูรู้จักนะคะ เกี่ยวกับ Live Worksheet นะคะ ก็คือหัวข้อเพิ่มคลิปนะคะจาก YouTube เนาะกับเพิ่มไฟล์ เอ็ม พี สาม นะคะ ที่เป็นไฟล์เสียงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเป็นแบบเพิ่มไฟล์เสียงก่อนแล้วกันนะคะ เพิ่มไฟล์เสียงเหมาะกับใบงานประเภทไหนเนาะเดี๋ยวอันนี้ ขอยกตัวอย่างเป็นใบงานประเภทเขียนคำตามคำบอกนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องมาบอกให้นักเรียนฟังแล้วเนาะ <laughs> เราเป็นแบบว่าเป็นคลิปเสียงของเราแทนนะคะ ตอนที่คุณครูออกแบบใบงานนะคะ ก็อย่าลืมใส่สัญลักษณ์ลำโพงไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ทราบเนาะว่า คลิกตรงไหนเพื่อให้เสียงออกนะคะ ให้เราคลุมครอบสัญลักษณ์นั้นเช่นเคยนะคะ จากนั้นใช้คำสั่ง play เอ็ม พี สาม นะคะ เอ็ม พี สาม นะคะ สองจุดเหมือนเดิมเนาะ ระบบก็จะเด้งขึ้นมาทันทีนะคะ ว่าเราต้องการจะให้เล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม ไหนนะคะ ให้เรากดเลือกไฟล์ อันนี้นะคะ คุณครูอาจจะต้องเตรียมคลิปเสียงเนาะ หรือว่าไฟล์เสียงไว้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นทายเพลงเนาะ หรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นเขียนคำตามคำบอก อ่ะ เดี๋ยวเรา เลือกไฟล์เสียงของเราก่อน อ่ะ สมมติเป็นคำนี้นะคะ อัปโหลดเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เนาะ ส่วนที่จะให้นักเรียนตอบนะคะ ก็เป็นกล่องนี้ละกัน ส่วนนี้นะคะ เราอย่าลืมใส่เฉลยด้วยนะ อันนี้ของคุณครูเป็นคำว่าวัตถุประสงค์นะคะ อ่ะ จากนั้นเนาะเราลองพรีวิวดูก็ได้ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่ให้นักเรียนพิมพ์ตอบเนาะ ไม่แน่ใจว่าระบบอัดหน้าจอเขาจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะ ทีนี้เห็นไหมคะว่าส่วนที่ให้เล่นเนี่ยมันเป็นทึบเนาะ มันบังสัญลักษณ์เราหมดเลยนะคะ เราก็จะสามารถใส่คำสั่งเพื่อให้กล่องที่เล่นเสียงเนาะ มันเป็นกล่องแบบใสได้นะคะ ใส่วงเล็บเนาะ แล้วพิมพ์ อ่ะ ลองพรีวิวใหม่ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบใสและเนาะนี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ โอเค แสดงว่าเล่นตามที่เราต้องการนะคะ อ่ะ เรียบร้อย อย่าลืมใส่คำสั่งให้มันใสด้วยนะ โอเคนะคะ จากนั้นพิมพ์เฉลยค่ะ อย่าลืมปรับขนาดฟอนต์ด้วย นี่นะคะ เสร็จแล้วเนาะ นี่ก็ฟอนต์ขนาดใหญ่ คุณจะปรับขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เราเซฟเลยลองพิมพ์คำตอบดูเนาะว่าตรงกับเฉลยหรือเปล่านะคะแสดงว่าเป็นตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ ใบงานนี้ก็พร้อมที่จะให้นักเรียนทำแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อมาเนาะ <laughs> ขอต่อไปที่หัวข้อถัดไปเลยนะคะ ก็คือเป็นแบบเพิ่มคลิปจาก YouTube นะคะ เรากด Get Start ใหม่สิ เลือกไฟล์นะคะ คราวนี้เนาะ ตอนที่เรา เตรียมใบงานนะคะ เราควรจะทำพื้นที่ไว้สำหรับบริเวณที่เราต้องการจะ เพิ่มคลิปด้วยนะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างเป็นใบงานที่ให้นักเรียนฟังนิทานเนาะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนข้อคิดนะคะ เห็นจะคุณครูอย่าลืมว่าสร้างกรอบว่างๆไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ เอาคลิปจาก YouTube เนาะมาใส่ในช่องนี้นั่นเองนะคะ วาดกรอบให้ครอบบริเวณที่ต้องการจะให้ YouTube มีนะคะ จากนั้นนะคะคำสั่งที่เราจะใส่ข้างในเนาะอันนี้ง่ายมากค่ะ ก็คือเราไปนำลิงก์จาก YouTube นะคะมาวางได้เลย อ่ะนะคะ จากนั้นเราวางคลิปที่เราต้องการไปเลยนะคะ ไม่ต้องพิมพ์อะไรนอกจากนี้แหละนะคะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ อย่าลืมนะคะ สร้างบริเวณที่ต้องการจะให้นักเรียนตอบด้วยเนาะ อย่างอันนี้นะคะ เราสร้างเป็นคำถามปลายเปิดใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนข้อคิด อันนี้อาจจะใส่เฉลยไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูก็มาตรวจทีหลังได้ แต่ถ้าต้องการจะใส่เฉลยนะคะ เราอาจจะต้องเปลี่ยน การตอบเนาะเป็นแบบอื่นนะคะ เป็นคำตอบที่สั้นๆนะคะ หรือเป็นแบบเลือกตอบ หรือเป็นช้อยตัวเลือกก็ได้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นแบบให้นักเรียนเขียนบรรยายเท่านั้นเองอ่ะลองกด preview ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ คลิปจะออกมาแบบนี้เนาะ เวลานักเรียนเปิดใบงานก็จะเห็นแบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะเราปรับขนาดฟอนต์นิดนึงนะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็นตัวหนังสือชัดๆ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมเซฟได้เลย ค่ะ Open Worksheet เนาะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถเล่นคลิป YouTube เนาะบนใบงานได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็สะดวกมากเลยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็สามารถพิมพ์เนาะคำตอบของตนเองนะคะ ตรงข้างล่างก็ได้ ถ้าคุณครูอยากจะใส่เฉลยนะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องเปลี่ยนการตอบเนาะเป็นแบบตัวเลือกนะคะ หรือว่าเป็นแบบเติมคำตอบสั้นๆ เพราะว่าถ้าเป็นแบบบรรยายหรือเขียนข้อคิดเนี่ยนะคะ นักเรียนพิมพ์ผิดไปแม้แต่ หนึ่งพยัญชนะนะคะ ระบบก็จะตรวจให้ว่าผิดไปแล้วเนาะ อาจจะไม่ไม่เหมาะกับการใส่เฉลยนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เนาะก็จะครบ ทั้ง สิบ ฟังก์ชันนะคะของ Live Worksheet เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอไป พูดถึงเนาะภาพรวมของใบงานบ้างนะคะว่าทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เอาไปใช้ยังไงนะคะทำใบงานเสร็จแล้วเอาไปใช้ยังไงเนาะทีนี้นะคะถ้าสมมติคุณครูมาหน้าแรกของเว็บนะคะก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมคะเราอยากจะไปในหน้าที่เราเก็บใบงานไว้เนาะให้คุณครูเลือกที่ชื่อ Account ของตนเองนะคะจากนั้นเลือกที่ My Worksheet เนาะอ่ะ My Worksheet นะคะทีนี้ใบงานที่เราเคยสร้างมาเมื่อสักครู่นี้นะคะจะมากองรวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใบงานไหนเนาะกองรวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะตอนนี้นะคะ website เนี่ยยังไม่เก็บค่าใช้งานเนาะยังสามารถเก็บใบงานนี้ได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเพราะฉะนั้นเราสร้างกี่ใบก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยถ้าเราจะเอาใบงานไปใช้เนาะเราก็คลิกที่ใบงานนั้นนะคะสมมติว่าเราอยากจะใช้แบบนี้ละกันแบบจับคู่นะคะจะออกมาเป็นหน้านี้ใช่ไหมคะหน้าที่เราเพิ่งสร้างใบงานเสร็จหน้าเดียวกันทีนี้นะคะสมมุติว่าลิงก์ตรงนี้เนี่ยมันก็คือลิงก์ใบงานนั่นแหละเรากด copy ไปนะคะเราทดลองเอาไปวางสิอ่ะวางดูนะคะนักเรียนก็จะได้มาหน้านี้เนาะเหมือนหน้าที่เราวางเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่านักเรียนทำสมมุติว่านักเรียนทำทำใบงานนี่นะคะทำใบงานปุ๊บเนาะนักเรียนกด finish ใช่ไหมคะเขาก็จะขึ้นถามแบบนี้ใช่ไหมแต่เราต้องการจะให้นักเรียนส่งคำตอบมาให้เราใช่ไหมคะนักเรียนก็จะต้องเลือกอีเมลนะคะไปหาคุณครูเนาะจากนั้นนะคะเขาก็จะถามนักเรียนเยอะมากนะคะก็คือให้นักเรียนพิมพ์ชื่อจริงเนาะสมมุติว่าเราพิมพ์ชื่อจริงของนัก <laughs> นะคะเราลองพิมพ์ชื่อจริงเนาะใส่ชั้นของตัวเองใช่ไหมคะเราอยู่ชั้นป หนึ่ง วิชาอะไรวิชาวิทยาศาสตร์โอ้โหแบบนักเรียนต้องพิมพ์เยอะมากถ้าเป็นนักเรียนประถมหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะคะก็อาจจะยากกว่าใบงานของนักเรียนอีกนะคะในส่วนนี้เนาะทีนี้นะคะส่วนนี้ค่ะ enter your email นะคะหรือว่าโค้ดของคุณครูเนาะส่วนนี้เนี่ยคุณครูจะต้องให้นักเรียนจดโค้ดของคุณครูนะคะโดยที่คุณครูจะต้องไปเช็คที่ My Account ก่อนนะคะแล้วคุณครูก็จะเห็นโค้ดของคุณครูอยู่ตรงนี้นะคะเห็นหรือเปล่านี่นะคะ key code เนี่ยนะคะคุณครูต้องจดโค้ดตรงนี้นะคะให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนนะคะใส่ในตรงนี้เนาะเออหรือจะอีเมลก็ได้นะคะใส่ในตรงนี้เพื่อให้ใบงานนี้ส่งกลับมาให้กับตัวคุณครูเองนะคะนี่ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะระบบก็จะบอกว่าคุณครูได้รับใบงานของพวกเราแล้วเนาะแล้วเขาก็ตรวจใบงานให้เราแหละนะคะทีนี้นะคะถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยเราจะพบว่าถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะแบบว่าเด็กประถมหนึ่ง สอง สามเนี่ยเนาะจะค่อนข้างลำบากทีเดียวนะคะกับการกรอกข้อมูลที่เยอะมากเลยนะคะเมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะผิดด้วยนะคะเพราะว่าโค้ดหรือว่าอีเมลของคุณครูเนี่ยยาวมากเลยใช่ไหมคะเรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะ ก่อนที่เราจะกด copy นะคะ ให้เราเปลี่ยนไปกด custom link ค่ะ เออเราใช้ฟังก์ชัน custom link นะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งพอเรา custom link ปุ๊บนะคะ มันก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกเยอะมากนะคะ นี่นะคะ สาม ช่องนี้เนาะ ซึ่งช่องที่เราจะใช้เป็นช่องหลักๆนะคะ ให้นักเรียนทำง่ายๆเนาะ ก็คือช่องตรงกลางนะคะ ถ้าคุณครูต้องการจะให้นักเรียนพิมพ์แค่ชื่อของตัวเองก็พอเนาะ จากนั้นนะคะ มันก็จะส่งใบงานกลับมาให้คุณครูเนี่ย ให้เลือกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ช่องตรงนี้เนาะ student name นะคะ grade แล้วก็ subject เนี่ย ให้คุณครูกรอกชั้นกับโรงเรียนกับวิชาไว้ให้นักเรียนเลยนะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นของป หนึ่ง เราใส่เลขหนึ่งไปเลยนะคะ วิชาอะไร เราใส่วิชาไปให้นักเรียนเลย ไม่ให้ไม่ต้องให้นักเรียนมาพิมพ์ใหม่นะคะ แล้วก็เช็คถูกตรง send email to my mailbox ไปเลยนะคะ ก็คือนักเรียนไม่ต้องพิมพ์อีเมลคุณครู นักเรียนไม่ต้องพิมพ์โค้ดคุณครูนะคะ นี่เพราะว่าเราล็อกไว้แล้วนะคะ ว่าต้องส่งกลับมาให้เราเท่านั้น ส่วนตรงนี้นะคะ ข้างบนให้เลือก send answer to the teacher นะคะ เพราะว่าคุณครูจะได้อันนี้ได้ใบงานนี้กลับมาด้วยเนาะ ถ้าคุณครูไปเช็คแค่อันอื่นนะ ครูอาจจะไม่ได้ใบงานนะคะ คราวนี้นะคะอ่ะเราลองดูลิงก์ที่เป็นแบบ custom แล้วนะคะ คือตรงเนี้ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นตรงนี้ใหม่เนาะ ยาวๆมาเนี่ยข้างล่างนี้นะคะ ให้คุณครูกด copy ลิงก์ตรงนี้ใหม่อ่ะจากนั้นเราลองวางแล้วทำดูนะคะจากนั้นเนาะเรากด finish เหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมตินะตรงนี้มันในใบงานนะคะ ไม่ได้มีช่องให้นักเรียนพิมพ์ชื่อ คุณครูไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ว่ายังไงเนาะ นักเรียนก็ต้องพิมพ์ชื่อตอนนี้อยู่ดีนะคะ เออเราแค่กันเหนียวเฉยๆเนาะ ชื่อในใบงาน อ่ะ เราเอาทดลองสองไว้ตรงนี้ จากนั้นกด send นะคะ คราวนี้นะคะ เห็นไหมนักเรียนไม่ต้องมาเลือกชั้นเลือกวิชา แล้วก็เราก็กดโค้ดคุณครูแล้วนะคะ มันเด้งไปให้คุณครูเลยเนาะ อ่ะคราวนี้นะคะ นักเรียนพอกรอกชื่อตัวเองเสร็จเนาะ ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ คะแนนว่าของตัวเองอะได้เท่าไหร่ เราลองมาเช็คในอีเมลของคุณครูดูเนาะ เดี๋ยวขอลองเปิดหน้าใหม่นะคะ อ่ะ พอมีนักเรียนส่งใบงานมาใหม่นะคะ ข้างๆชื่อคุณครูตรงข้างบนนี้เนาะ ในหน้าแรกนะคะ จะเป็นรูปกระดิ่งแบบนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ที่เราทำเมื่อตะกี้นี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะอันนี้ไอ้ข้างล่างนี้นะคะ ที่ขึ้นมาด้วยก็เพราะว่าเมื่อกี้เราลองพิมพ์โค้ดใช่ไหมเออก็เลยขึ้นมาสองอันนะคะ อันนี้ทดลองสองอยู่นี่นะคะ ที่เรา custom link ไป อันนี้คือนักเรียนพิมพ์ลิงก์พิมพ์โค้ดของคุณครูเองนะคะ ก็คือมาถึงเหมือนกันเนาะ แต่ความสะดวกของนักเรียนเนี่ยต่างกันนะคะ แบบที่เรา custom เนี่ยก็จะสะดวกกว่านะคะ คราวนี้นะคะ แบบ custom เนี่ยยังมีล็อกที่สามนะคะ ล็อกที่สามล็อกนี้เนาะ จะขออธิบายเกี่ยวกับความสะดวกของมันเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ เราสามารถปรับคะแนนเต็มนะคะของใบงานนั้นๆที่เรากำลังจะ custom ได้นะคะ เช่นใบงานนี้เนาะใบงานระบบนิเวศนี้นะคะ ถ้าสมมุติคุณครูอยากจะเก็บ แค่ ห้า คะแนนก็พอนะ คุณครูปรับตรงนี้เป็น max score เป็น ห้า นะคะ พอนักเรียนทำออกมาเนาะ คะแนนเต็มก็จะมีแค่ ห้า นี่ค่ะ ลิงก์ก็คือต้อง copy ใหม่นะคะ มา copy ลิงก์ที่เกิดใหม่ข้างล่างนี้นะคะ หรืออยากจะ custom link ใหม่ให้คะแนนเต็ม ยี่สิบ นี้ก็ได้นะคะอ่านะคะ เราก็ต้องมา copy ลิงก์ตรงนี้ใหม่เนาะ ลิงก์ที่เกิดใหม่ตรงนี้นะคะ จะเป็นลิงก์ที่เป็นข้อมูลตามที่เราเซตไว้ที่เรา custom ไว้ตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากจะปรับอะไรนะคะ เนี่ยก็มาปรับใน custom link ได้ทางทางนั้นเลยนะคะ ซึ่งส่วนสำคัญเนาะคือส่วนตรงกลางนี่ค่ะที่ทำให้นักเรียนอะทำใบงานได้ง่ายๆนะคะ เติมเกรดกับ เติมวิชาให้เขาเนาะ แล้วก็ติ๊ก send answer to my mailbox ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะได้ไม่ต้องกรอกอีเมลของคุณครูหรือว่าโค้ดของคุณครูนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับการเซตใบงานเพื่อให้นักเรียนทำได้ง่ายที่สุดนะคะ คราวนี้เนาะถ้านักเรียนส่งกลับมานะคะ เราลองมาดูใน My Mailbox ก็ได้นะคะ ถ้าเราสอนหลายวิชาหลายชั้นเนาะใบงานที่นักเรียนส่งกลับมาเนี่ยจะคละกันแบบนี้หมดเลยใช่ไหมคะ เราอยากจะเช็คแค่ใบงานเรื่องนั้นๆ เพียงแค่เรื่องเดียวเนี่ยสมมุตินะคะ เราอยากจะเช็คแค่ใบงานเศษส่วนเนาะให้เราคลิกที่ชื่อของใบงานนะคะ จากนั้นระบบเขาก็จะ list ออกมาเฉพาะ ชื่อใบงานนี้นะคะ ที่นักเรียนลงมือทำอ่ะเช่นอันนี้เห็นไหมก็จะขึ้นมามีนักเรียนสองคนนะคะที่ทำใบงานเรื่องนี้เท่านั้นเองอ่ะเราลองเลือกเรื่องอื่นซิ สมมติเป็นใบงานนี้นะคะนี่ก็จะขึ้นมาเนาะสำหรับนักเรียนที่ทำใบงานนี้นั่นเองนะคะ ก็จะภาพรวมก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Live Worksheet นะคะ พูดถึง สิบ หัวข้อเนาะที่เป็นฟังก์ชันน่าใช้นะคะใน Live Worksheet แล้วก็ วิธีการตั้งค่าใบงานเนาะโดยใช้ Custom Link นะคะ เพิ่มความสะดวกให้กับนักเรียนในการทำใบงานส่งคุณครูนั่นเองค่ะ ตัวอย่างใบงานนะคะ เดี๋ยวจะอัปโหลดใส่ Drive ไว้ให้นะคะ แล้วก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดาวน์โหลดตัวอย่างใบงานเนาะไปทดลองทำได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อุตส่าห์ชมมาจนจบเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้เนาะ ถ้าสมมติ ช่วยได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาช่วยตอบนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ